AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
อ่า อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงกว่าๆเช้าวันนี้มีหมอกลงนะครับ บรรยากาศก็เย็นๆแต่ไม่ได้หนาวเท่าไหร่ เอ่อ วันนี้ผมจะคุยเรื่องอะไรดีก็ เอาเป็นว่า แป๊บนะครับมีเสียงรถวิ่งผ่าน เพราะว่าผมจะอยู่ข้างข้างถนนแต่เป็นถนนสายรอง ก็เป็นว่าวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ กับดินดินปรุงปลูกผักสลัดของผมแล้วกันนะครับผม เอ่อหลังๆมาเนี้ยผักสลัดของผมอ่ะค่อนข้างจะน้ำหนักดีมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ สาเหตุหลักๆเลยก็คือมาจากดินนี่แหละครับ ทำไมดินถึงเป็นประเด็นสำคัญมากๆในการ ในการปลูกผักสลัดผมมองว่ามันเป็นเป็นปัจจัยสำคัญหลักๆเลยนะครับสำหรับดินปรุงปลูก ว่าทำไม ผักจะเติบโตดีไม่ดีผักจะโตมากน้อยแค่ไหนอะครับมันอยู่ที่ดินของเราล้วนๆ เออดินปลูกของผมอะครับผมจะใช้วิธีการหมัก หมักทิ้งเอาไว้กับจุลินทรีย์ต่างๆอย่างต่ำเลยก็คือสามเดือนหรือถ้าเลยไปกว่านั้นยิ่งได้ยิ่งดีครับ ทำไมดินปรุงปลูกถึงต้องเอามาหมักกับจุลินทรีย์เอามาหมักกับน้ำซาวข้าวเอามาหมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรพวกนี้ก่อนก่อนที่จะเอามาใช้งานเพราะว่า ยิ่งเราหมักเยอะๆครับ มันก็จะทำให้สารอาหารต่างๆในดินที่เราเอามาปลูกเนี้ย มันถูกย่อยสลายแล้วก็มีมากขึ้นหมายถึงว่าพืชพร้อมดูดซึมพืชเวลามาปลูกมันก็พืชเพราะพืชอ่ะพร้อมที่จะดูดซึมได้เลย เพราะนั้นดินของผมอ่ะ จะเอามาหมักเนี่ยมันจะเป็นดินพอหมักได้ที่ครับมันจะ มันจะมีโพรงอากาศมันจะร่วนซุยไปหมดมันจะไม่แข็งเห็นไหมครับ มันจะไม่แข็งเหมือนดินทั่วๆไปเพราะฉะนั้น ผักสลัดต่างๆเวลามาปลูกในดินพวกนี้ครับมันก็จะเดินเดินรากได้ดี มีโพรงอากาศมีออกซิเจนมีน้ำมีสารอาหารครบถ้วนเพราะฉะนั้นผักแต่ละต้นมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีซึ่งแต่ก่อนอ่ะผมจะไม่ได้ใช้การหมักดินเป็นหลักทำให้รู้เลยว่า ดินอ่ะสำคัญมากๆในการดินปรุงปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะปลูกผักอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตอะครับ พยายามไปโฟกัสเรื่องดิน ให้เป็นปัจจัยหลักของเราเลยว่าดินที่เราจะปลูกอะ ไม่ว่าจะเป็นดิน ดินจากท้องนาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มันมีสารอาหารเพียงพอแล้วหรือยังดินมันเป็นดินแข็งดินร่วนดินทรายขนาดไหนเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้ามันถ้าดินมันยังไม่ค่อยดีอะครับเราก็ต้องบำรุงดินที่เราจะปลูกอะให้มันดีเสียก่อนมีสารอาหารให้ครบถ้วนเสียก่อนก่อนที่จะเอาพืชผักเราไปลง เพราะถ้าเราเอาไปลงแล้ว แล้วดินเรายังไม่ดีดินแข็งดินแห้งดินดานหรืออะไรเงี้ยมีสารอาหารไม่เพียงพอครับปลูกอะไรมันก็ไม่งามนั่นแหละครับคือปัจจัยหลักๆเลย เท่าที่ผมเรียนรู้ประสบการณ์มาจากสองปี แล้วการปลูกของผมแบบเนี้ยมันก็ ปลูกของผมแบบมีแคร่มีอะไรเงี้ยมันก็คือมันก็ผ่านกระบวนการคิดมาหลายๆอย่างแล้วว่าทำไมเราต้องมีแคร่ทำไมเราต้องปลูกแบบในถุงแบบนี้อย่างเงี้ยครับ ทำไมไม่ปลูกบนแปลงที่ใส่ดินเยอะๆอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปเก่าๆของผมก็จะรู้ว่าทำไมผมต้องทำแบบนี้ เพราะว่ามันอยู่ที่ ที่พื้นที่ของแต่ละคนอยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนว่า ว่าจะต้องปลูกแบบไหนอะไรแบบไหน พื้นที่ในการปลูกผักมีมากน้อยแค่ไหนจำกัดพื้นที่ในการปลูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เอ่อใคร ใครที่หันมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับออร์แกนิกเกษตรอินทรีย์ผักสลัดอินทรีย์หรือผักอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาด้านอินทรีย์ครับเพื่อนๆต้องใส่ใจในเรื่องของ ของดินปรุงปลูกให้เยอะๆ ใส่ใจเรื่องจุลินทรีย์น้ำหมักใส่ใจเรื่องปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆที่เพื่อนๆจะเอามาใส่อย่างเงี้ยครับ ต้องเรียนรู้ต้องอะไรหลายๆอย่างมากๆมันถึงจะทำให้เพื่อนๆอ่ะ เอ่อ ปลูกอะไรก็งามไปหมดอย่างตอนนี้ผมโอเคกับการปลูกผักสลัดของผมแล้วว่าดินของผมที่ได้มาครับ เอ่อมันมีสารอาหารครบถ้วนแล้วผมก็เติมปุ๋ยมูลไส้เดือนเข้าไปเสริมหลังจากนั้นก็เริ่มคุมดินเริ่มอะไรละ เราก็จะรู้จากนิสัยผักสลัดของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยและดินพวกเนี้ย ดินเก่าพวกเนี้ยครับผมก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับผมก็จะ เอ่อเอาร่อนร่อนแล้วเอารากมันออกแล้วผมก็เอาดินเก่าพวกนี้ครับไปผสมกับปุ๋ยหมักของผมใหม่ ผสมปุ๋ยผสมสารอาหารเข้าไปใหม่แล้วก็ไปหมักใหม่ แล้วก็พอหมักได้ที่ก็เอามันมาใช้งานมันก็จะหมุนวนไปอย่างเงี้ยครับ เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเป็นระบบของมันไปเรื่อยๆอย่างนี้ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับที่เราจะมาคุยเรื่องดินส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ เอ่อสปริงเกอร์มินิที่ผมเอามาปักเพื่อให้มัน เพื่อมันมีน้ำพุ่งออกมานี้แล้วก็กระจายอยู่แค่นี้มันไม่ได้กระจายเป็นสวิงวงกว้างนะครับเพราะว่าเราอยู่ข้างถนน ถ้าสวิงวงกว้างไปก็คือคนที่ผ่านไปผ่านมามันก็จะเปียก อันนี้ก็อันนี้ก็คือผ่านการคิดการอะไรของผมมาหมดแล้วนะครับว่าผ่านไปผ่านมาเปียกแล้วก็ข้อเสียของมันแบบสวิงวงกว้างก็คือมันจะทำให้ น้ำมันไปลงที่อื่นเยอะทำให้ผักสลัดของเราอ่ะกว่าจะได้น้ำเยอะมันก็ทำให้ใช้ปริมาณในการรดน้ำเยอะไปด้วยประมาณนั้นครับ ก็เลยใช้สปริงมินิสปริงเกอร์แบบนี้แบบหัวแบบนี้เอา ทำให้ประหยัดน้ำแต่ก็ถามว่าแล้วมัน แล้วมัน แล้วมันเขาเรียกว่าอะไร มัน มันมันให้น้ำได้สมบูรณ์หมดทุกต้นไหมมันก็ไม่ทุกต้นเพราะฉะนั้นบางต้นมันก็อาจจะได้น้ำน้อยเราก็ค่อยเอาฝักบัวมาเสริมมาลด เสริมไปอย่างเงี้ยครับ ส่วนข้อเสียของมันเกี่ยวกับพวกสปริงเกอร์พวกเนี้ยมันก็คือจะมีพวก หญ้าข้างทางที่มันจะมีรกๆเพิ่มขึ้นมาเพราะมันก็ได้น้ำไปด้วย เพราะนั้น การแก้หาปัญหาครั้งต่อไปของผมก็คือผมจะเอาพวกซื้อผ้ามาคลุมดินนะครับเพื่อให้หญ้าพวกนี้ตายให้หมด เราก็จะใช้พวกผ้าคลุมดินมาคลุมแทนเพื่อให้หญ้ามันไม่มีอากาศหายใจแล้วมันก็จะตายไปเองประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเฟสต่อไปของผมที่ผมจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อป้องกันไม่ให้ ไม่ให้หญ้ามันขึ้นงามมากเกินไปในส่วนที่มันได้น้ำประมาณนี้เลยครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับตอนนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เลยครับลองดูนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจด้านเกษตรอินทรีย์เกษตรออร์แกนิกอะไรต่างๆลองศึกษาเรื่องการ เรื่องดินให้ดี มันมีผลมันมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากแน่นอนครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ